นี่ก็เห็ดปลวกนะคะ หรือ Rimskivling นะคะ ถ้าเจอเล็กๆอ่อนๆแบบนี้ก็น่าเก็บค่ะ เพราะว่าหนอนเยอะมากทุกคน หนอนกินก่อนเรานะคะ ถ้ามันเยอะวันจะไปทำแหนมเห็ดให้ทุกคนชิมจ้า ทำแหนมเห็ดอร่อยมาก ใช้ก้านของเขานะคะ ฉีกเป็นเส้นๆ แล้วก็ลวก แล้วก็ทำแหนมเห็ดค่ะ มาเจอเห็ดปลวกด้วยนะ พี่ๆน้องๆที่อยากเห็น เห็ดปลวกทำน้ำพริกต้มยำแซ่บมาก แต่ว่า คนชอบหนอนก็ชอบด้วยเช่นกันค่ะ วันขอตัดเลือกไปเลย อันนี้ได้นะคะ เอาไปทำแหนมเห็ดนะทุกคนแซ่บมาก บางปีที่มันขึ้นเยอะเนี่ย รอดทุกดอกเลย วันเก็บไปทำแหนมค่ะ อันนี้ไม่รอดเนี่ยนะคะหนอนกินแบบนี้เลย ทะลุทะลวง เห็ด Rimsopp เนี่ยฝรั่งไม่กินนะคะ ถ้าฝรั่งเห็นเราเก็บแล้วเขาจะตกใจเลยทุกคน กำลังอ่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปเก็บดอกอ่อนๆนะคะ ทุกคนจ้านี่ แบบเนี้ยแซ่บ อร่อยเหมือนเห็ดฟางหรือเห็ดปลวกอ่อนๆเลยค่ะ อร่อยมากอะทุกคน อันนี้ วันก็ชอบนะคะ แต่วันชอบตำน้ำพริกค่ะ มันจะหวานๆหอมๆ อันนี้ไม่รอดแล้วค่ะ เนี่ยโผล่มาแบบเนี้ยอร่อยเลยทุกคนเอ้ยหมานนะนี่ได้เห็ดไปกินด้วยค่ะ ได้กองเบอเริ่มทุกคนจ๋า วันก็จะเก็บใส่ถุงนะคะ โอ้ย ขอนั่ง อุ้ย ขอนั่งเลยทุกคนเอ้ย เมื่อยแหงเมื่อยแหง เดินป่าแป๊บเดียว ป่ามันไม่ได้เหมือนบ้านเราเด้อ บ้านเรานะ มีภูเขาลูกเดียว แล้วก็เป็นผืนป่าไปหมดเลย เนี่ยวันเดินมาเนี่ยนะคะ ทุกคน ข้ามเขามา 4-5 ลูกแล้วทุกคนเอ้ย เดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลง แล้วเขาบ้านเขาอ่ะ ชันกว่าบ้านเรามากค่ะ สูงกว่าบ้านเรามาก กว่าจะเจอดงเห็ดนะ แต่ก็ไม่ได้เดินหาเห็ดนะทุกคน เพราะว่า มันเป็นป่าที่วันเก็บทุกปีค่ะ วันรู้ว่าเห็ดอยู่ตรงไหนค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ เราหมานได้ เอาไปย่างไฟอ่ะ เอาไปเข้าเตาอบอะค่ะทุกคน แซ่บมาก เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง หรือเห็ดปลวก บางคนเรียกเห็ดปลวก บางคนเรียก เห็ดฟาง หมดแล้วเนาะ ไปต่อจ้า เห็ด Rimsopp เห็ดฟาง หรือเห็ดปลวกฝรั่งนะคะ แบบนี้จ้า โอ้โห อันนี้แบบขึ้นสวยมากเลยค่ะ กำลังสวยนะคะ ดอกใหญ่ไม่แน่ใจว่าจะกินได้ไหม เพราะว่าหนอนมันจะแย่ง เดี๋ยว ไม่รอดแล้วนะคะ แบบเนี้ยน่าจะได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดปลวกฝรั่งนะคะ ทำไมกล้องมัวจังคะ นี่ ตรงนี้ขึ้นสวยมาก หมานเด้ วันนี้เราได้กับข้าว กำลังขึ้นค่ะ แสดงว่าปีนี้เมืองนี้เห็ดขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ เห็ดปลวกต้องเก็บไซส์นี้เลยค่ะ นี่ เอาไปต้มยำ ใส่อะไรดีเรา ต้มยำปลาสดร้อนๆ พรุ่งนี้เนาะ ทุกคนเอ้ย กลุ่มนี้คือสวยมากค่ะ อันนี้ไม่ทันแล้วนะคะ หนอนก็ชอบคน คนก็ชอบ เจอดงเห็ดปลวกทุกคน เยอะแท้ล่ะ ถึงว่าต้อหลาพาเพลินบอกว่าปีนี้เห็ดปลวกเยอะมาก เดี๋ยววันดู ขาสวยๆ ดอกอ่อนๆ เราเก็บค่ะ โอ้ย มันอร่อยหวานเหมือนเห็ดฟางบ้านเรานะคะทุกคน หรือเหมือนเห็ดปลวกนั่นแหละ แต่หน้าตามันเหมือนเห็ดฟางนะคะ แต่รสชาติอะเหมือนเห็ดปลวกมากๆ อร่อยเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนะคะ ให้คะแนนความอร่อยเท่ากับ 5 ดาวค่ะทุกคน อุ้ยนี่ แบบเนี้ยแซ่บ แบบนี้นะคะ ขามันจะแน่นค่ะ อุ้ย ตรงนี้ได้เยอะเลย น่าจะได้อีกถุงหนึ่งเต็มๆ เลยทุกคน ถ้าได้เยอะเราจะเอาไปทำแหนมนะคะ ทำแหนมอร่อยมาก จ้ะ ตัดขาเอาดินออกนะคะ โอ้ย เหยียบอีก เนี่ย กำลังโผล่มาจากดินแบบนี้ทุกคน อร่อยมากอะ ดอกอ่อนๆ ก็คือกรุบกรอบนะคะ ฟังเสียงมีดเนาะ ผัดเป็นเห็ดฟางนะคะ ใส่ใบโหระพาก็อร่อยค่ะ สี่ดอกเต็มมือเลยทุกคน ดอกบานๆไม่เก็บนะคะ แสดงว่าปีนี้ออกเยอะค่ะ